ไปที่จังหวัดตราดครับปล่อยขบวนรถ Mobile พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากก็วิ่งในพื้นที่จังหวัดตราดครับหลาย พื้นที่ทีเดียวครับ นายพินโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับเป็นประธานเปิดโครงการรถ Mobile พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดตราด ซึ่งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราดจัดขึ้นบริเวณหน้าศาลา100 ปีตราดรำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราดพร้อมปล่อยขบวนรถ Mobile พาณิชย์ลดราคา 8 คันด้วยกันนะครับก็วิ่งกระจายลงในพื้นที่ของจังหวัดตราด ทางด้านของนางวรัญญาถนอมพันธ์พาณิชย์จังหวัดตราดครับได้บอกว่าการดำเนินโครงการรถ Mobile พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดตราดครั้งนี้เนี่ยเป็นการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีที่มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ดำเนินการทุกจังหวัดทั่วประเทศ ในส่วนของจังหวัดตราดครับก็เริ่มดำเนินการปล่อยขบวนรถลงสู่พื้นที่ต่างๆแล้วก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับกระทั่งถึงวันที่ 29 สิงหาคมนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนด้วยการนำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้เข้าไปทั่วถึงทุกพื้นที่ที่ ตำบลนะครับยกเว้นพื้นที่อำเภอเกาะกูดโดยในแต่ละวันก็จะมีรถสินค้าตามโครงการแบบนี้ทั้ง 8 คันครับเข้าไปจำหน่ายในช่วงเช้า 1 จุดแล้วก็ช่วงบ่ายอีก 1 จุดรวมทั้งหมดเนี่ยแต่ละวันก็ 16 พื้นที่ด้วยกัน สินค้าที่นำไปจำหน่ายก็จะเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการบริโภคกว่า 70 รายการครับอย่างที่เห็นนะเยอะมากนะครับมีไข่ไก่น้ำตาลทรายข้าวสารแล้วก็มีสินค้าชุมชนอีกมากมายครับที่นำไป จำหน่ายในราคาต่ำกว่าท้องตลาดประมาณร้อยละ 20-40 ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและก็ลดค่าครองชีพรวมถึงเป็นการลดความเสี่ยงจากการเดินทางไปซื้อสินค้าให้กับประชาชนนะครับในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด อย่างไรก็ตามนะครับประชาชนแต่ละพื้นที่ก็สามารถดูแผนที่ รวมถึงแผนต่างๆในการออกพื้นที่นะครับได้ของ การเดินรถของ Mobile พาณิชย์แบบนี้นะฮะทั้ง 8 คันนะครับก็จะมีผังให้ดูว่าจะไปพื้นที่ไหนวันไหนบ้างนะครับไปฟังเสียงคุณวรัญญาถนอมพันธ์ครับพาณิชย์จังหวัดตราด
ถ้าหากว่ามีความห่วงใยว่าในสถานการณ์อย่างนี้จะเกิดการ แพร่ระบาดหรือเปล่ารถที่ไปขายสินค้าเนี่ยค่ะเรามีมาตรการในเรื่องของการป้องกันโควิดอย่างเข้มงวดนะคะเราก็จะมีในเรื่องของเครื่องวัดไข้เจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ทิ้งระยะห่าง พอไปถึงเนี่ยค่ะก็จะมี พนักงานขายเนี่ยจะให้ใบสั่งซื้อสินค้าแล้วก็จะมีป้ายบอกว่ารายการสินค้ามีกี่รายการราคาเท่าไหร่อย่างไรนะคะคนที่สนใจซื้อประชาชนที่สนใจซื้อก็เอาใบรายการนั้นไปติ๊กสั่งสินค้าพอเสร็จก็ไปส่งให้กับพนักงานขายพนักงานขายก็จะไปจัดสินค้าใส่ถุงแล้วเรียกไปจ่ายเงินแล้วก็เดินออกอีกด้านหนึ่งนะคะเรามีมาตรการตรงนี้หมดค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตราดนะคะได้เลือกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่การครองชีพ ในราคาที่ประหยัดนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือกันในภาวะโควิดค่ะ